วันนี้เรามาที่สายงานก่อสร้างครับ นี่เรามาคุยเรื่องไอ้ตัวฟอร์เดน นี่ที่ผมเลือกใช้จะเป็นสี่เหลี่ยม มีฝาปิดนะครับ หนึ่งชั้น สองชั้น ส่วนตัวนี้จะเป็นทีเด็ดเลยก็คือมันเป็นตัว คือเวลาเราอาบน้ำเนี่ยน้ำมัน จะมีน้ำหนัก มันก็จะเปิด มันจะมีตุ้มถ่วงตรงนี้ครับตัวนี้ดีครับ ก็กันกลิ่นกันแมลงได้ใน ตัวเดียวเลย ใครที่สนใจที่ว่าจะทำบ้านหรือว่ากำลังทำ ก็ลองหาไปใช้ดูนะครับตัวนี้โอเค กันกลิ่นกันแมลงได้พร้อม ตัวนี้ก็เป็นสแตนเลส ตัวนี้มันมีสติกเกอร์ติดไว้กันรอยกันถลอก อันนี้ยังไม่ได้แกะครับเดี๋ยวต้องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนครับถึงจะถอดออก โอเคนะครับ ลองหามาใช้กันดูนะครับ